วิธีการเปิดบัญชีออนไลน์กับบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิป สามารถทำได้ทั้งผ่าน พี ซี และสมาร์ทโฟน โดยกดปุ่มสมัครบัญชีออนไลน์ หรือลิงก์เปิดบัญชีออนไลน์ มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ลงทะเบียนเพื่อใช้งานระบบเปิดบัญชีออนไลน์ สอง กรอกข้อมูลทั่วไปที่เกี่ยวกับตัวท่านให้ครบถ้วน สาม ตอบแบบประเมินความเสี่ยง สี่ เลือกประเภทการลงทุนที่ต้องการเปิดบัญชี ห้า เลือกช่องทางการยืนยันตัวตนเพื่อเปิดบัญชีได้ สี่ ช่องทาง ได้แก่ หนึ่ง ยืนยันตัวตนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น โดยแสดง คิว อาร์ Code และบัตรประชาชน สอง ใช้หนังสือเดินทาง โดยดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Phillip Account Opening เพื่อสแกนหนังสือเดินทาง สาม ยืนยันตัวตนผ่าน เอ็น ดี ไอ ดี สี่ ยืนยันตัวตนกับทางเจ้าหน้าที่ Phillip โดยใช้บัตรประชาชน หลังเสร็จขั้นตอนการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว บริษัทจะดำเนินการเปิดบัญชีให้ท่านภายใน สาม วันทำการ โดยท่านจะได้รับอีเมลยืนยันการเปิดบัญชี และสามารถลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้งานระบบซื้อขายกองทุน หุ้น อนุพันธ์ และลงทุนต่างประเทศ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถลงทุนกับบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปได้แล้วค่ะ